ปื้มจะเป็นคนแรก คนแรกในไทยที่ปื้มจะได้น้องเขามา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel chopluem คือแบบว่าวันนี้ วันนี้ก็คือมารับกระเป๋าที่ฉันรอเขามานานมาก กระเป๋าที่เราชอบนะคะ กว่าเขาจะเดินทางมาถึงก็คืออะไรรู้ป่ะนอกจากชอบก็ยังไม่พอก็คือต้อง deposit อีกวันนี้ก็เลยจะมา deposit จำนวนเต็มโดยป๊าป๊าพี่แพทมารูดให้ <laughs> เพราะว่าบัตรปื้มกับบัตรพี่แพทอะเต็มไม่ไหว โอเค เดี๋ยวเราไป deposit กันนะคะ วันนี้ปุ้มก็เลยด้วยความที่ว่าเราอยากได้จัดไงเราก็เลยต้องรีบมารับตัวน้องเขานะคะจีจะเป็นใบไหนอะไรยังไง ไปดูกันค่ะ เดี๋ยววันนี้พาไปช็อป มาเดี๋ยวจะพาไป unboxing นะคะ ทาดา ตอนนี้นะคะเราก็จะมา unboxing ให้ทุกคนดูนะคะว่าที่เราไปตามและที่เรารอคอยมาหนึ่งเดือนเต็มเนี่ยมันคืออะไร คือปื้มจะบอกว่าปื้มอ่ะได้ทักไปหาพี่เพชรนะคะ คือ เอส เอ ของ Celine ที่อยู่ที่พารากอนอ่ะปื้มได้ทักเขาตั้งแต่วันที่ แปด เดือน สอง ว่าปื้มอยากได้สิ่งนี้ แล้วตอนแรกพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะประมาณหนึ่ง week ค่ะ แต่ล่วงเลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยหนึ่งเดือนเต็มๆอ่ะหนึ่งเดือนกว่าด้วยเพราะว่าปื้มเพิ่งได้มาวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสามมาทุกคนก็คือปื้มรอมานานมากเลยทุกคน คือตอนนี้ในทวีปเอเชียมีแค่สามใบเท่านั้นนะคะสามใบและปื้มเป็นคนแรกที่ออกช็อปในประเทศไทยทุกคนเพราะปื้มเป็นหนึ่งในสามนั้นโอเคเราจะมา unboxing เลยนะคะ ไม่พูดร่ำทำเพลงค่ะ โอ้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะขอแบบแนมแบบว่ามีการอันบง unbox อันนี้ให้ดูกรุบกริบด้วยนะ นี่ใบนี้นะคะนี่ก็คือน้อง tambour นะคะ คือสีเนี้ยเป็นสีใหม่นะคะ เป็นสี seasonal เปิดมา เปิดมาก็เห็นปะ นี่มันก็คือใส่ของได้จริงๆต่างๆ แล้วก็มีการ์ดนะคะ ใส่ของได้จริงๆอ่ะอย่างเช่นเราจะใส่โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ใส่เข้าไปได้ ดู ใส่ได้พอดีเดะ แล้วก็ใส่กระเป๋าตังค์ใส่ได้พอดีเดะ โอเค รุ่นนี้นะคะก็คือรุ่นชื่อว่า Tambour นะคะ ก็คือ inspire มาจากกลองนะคะ หรือว่าเป็นกล่องขนาดเล็กนะคะ ที่เวลาผู้หญิงฝรั่งเศสสมัยก่อนน่ะ เขาจะชอบใส่แบบว่าพวก accessory หรือว่าพวกเครื่องสำอางต่างๆ แบบแป้งพับ หรือว่าลิปสติก หรือว่าอะไรเผื่อที่จะได้ไปปิกนงปิกนิกข้างนอกนะคะ ก็ inspire มาแบบนั้น แล้วก็เลยรู้สึกว่า เออเขาก็เลยเหมือนมองตรงเนี้ยเป็น inspiration แล้วก็กลับมาทำรุ่นนี้นะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยก็มีความพิเศษมากๆ เป็นกระเป๋าทรงที่ปื้มรู้สึกว่าเป็นดีไซน์เก๋ดีไซน์ unique ละกันนะ แล้วก็ปื้มเป็นคนชอบลาย canvas อยู่แล้ว แล้วยิ่งออกสีขาวใหม่ คือเหมือนตั้งแรกอะตั้งแต่ออกมาอันแรกใช่ไหมคะ สีดำอะปื้มก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่โดนเท่าไหร่ ถึงแม้ว่ารู้สึกว่าแบบทรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็คือโดนใจเจ้ไง แต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากมีสีเดิมๆซ้ำๆแต่ว่าแค่เปลี่ยนทรงกระเป๋าปื้มก็เลยรอมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเขาต้องน่าจะออกสีใหม่มาแน่ๆเลย แล้วคือสีใหม่ก็คือเป็นสีขาวซึ่งสวยมากๆ ตรงนี้นะคะเห็นไหมทุกคนโลโก้ตรงนี้ ก็คือเป็นตัว C เป็นตัว C นะคะ คือโลโก้ตรงนี้นะคะได้ inspire นะคะ ตอนที่คุณ Celine วิเพียนานะคะ เขาได้รถเสียตรงแถวแถว Arc de Triomphe นะคะ คือเป็นแบบประตูชัยฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเห็นโซ่ที่กั้นด้านนอกของประตูชัยนะคะ ตอนนั้นเขาไปรถเสียอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้คือเป็นประวัติล้ำลึกมาก เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบโลโก้สวยจังเลย เขาก็เลยนำตรงนั้นอะมา inspire นะคะ แล้วก็สร้างเป็นโลโก้ของเขาก็จะแบบมีเรื่องราวปะมีเรื่องราว มีเรื่องราวหนึ่ง ตรงนี้นะคะก็ทำมาจากหนังนะคะ โอเค ก็ตามนั้นเนาะ ประมาณนี้ กุกกิกกุกกิกละกัน แต่ว่าเราก็อยากจะพูดถึงกระเป๋าตังไปด้วย กระเป๋าตังนี้ก็หายากเหมือนกันนะคะ ตอนที่ปื้มไปเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เขา launch สีนี้เลยที่ตอนนั้นเขาชวนปื้มไปดูใช่ปะคือไปดูชวนไปดูเหมือนไปเสียทรัพย์อะเออ ประมาณนั้นปื้มรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ากระเป๋านั้นมา แล้วก็คู่กับกระเป๋าตังใบเนี้ยมันจะ match มาก มันจะแบบ perfectly match อันนี้นะคะปื้มตามมาในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะให้ดูก่อน เห็นปะ มีโลโก้ตรงนี้นะ เปิดออกมาปุ๊บ กระเป๋าเขาเนี่ย นี่ ก็จะมีช่องใส่บัตรนะคะ ใส่บัตรเยอะมาก ช่องใส่บัตร แล้วก็มีช่องใส่เหรียญด้วย แล้วก็มีช่องใส่เงินตรงนี้ นี้คราวนี้มีเงินนะจ๊ะ <laughs> ปกติจะไม่มีนะคะ สักบองสักใบ เพราะเรา cashless ไม่ไหว ก็ประมาณนี้นะ เป็นกระเป๋าที่เล็กๆเล็กๆที่สามารถที่จะใส่กระเป๋าใบไหนก็ง่าย แล้วก็สามารถที่จะ practical ได้ ก็คือใส่เหรียญได้ ใส่บัตรได้ ใส่แบงค์ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดีไซน์สวย ปื้มเป็นคนชอบกระเป๋าตังค์สั้นๆนะคะทุกคน คือต้องหนึ่งต้องจับถนัดมือใช่ปะสองต้องเป็นดีไซน์ที่ชอบ แล้ว แล้วอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆจริงๆค่ะ กระเป๋าใบเนี้ยปื้ม อันนี้ปื้มชอบมากๆเลยนะคะ กระเป๋าตังค์ใบนี้ แล้วพอใส่คู่กับอันเนี้ย เห็นปะ มัน perfectly match จริงๆอะเนี่ย มันเข้าคู่กันไปหมด มันเป็นเรื่องราวเดียวกันไปหมดนะคะ ใบนี้นะคะปื้มตามมาในราคา แปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตอนนั้นที่ปื้มไป deposit เนาะ แต่ว่าตอนนี้ปื้มแอบไปดูในเว็บ ก็คือเขาราคาขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนเป็น แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใบนี้ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็ต้อง deposit รอไว้เนาะ โอเคก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่พาไปช้อปปิ้ง พาไป deposit พาไปเอาของอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มา unboxing กรุบกริบนะคะ หวังว่าจะชอบน้อง tambour นะคะ เพราะว่าน้องเขาน่ารักมากๆ แล้วก็กระเป๋าตังค์ด้วย คลิปนี้ก็เป็นการ unbox น่ารักน่ารักใบนี้แบบชอบมากจริงๆ เดี๋ยวจะไปพาไป insert ว่าสะพายออกมาแล้วมันจะน่ารักน่าต่ำน่าโดนยังไง ไปดูกันเลยค่ะ